ตา Recording ครับผมวันนี้นะก็จะมาทำพาสปอร์ตกันนะครับคือเดือนหน้าเนี่ยมีแผนจะไปล่องเรือนะครับล่องเรือที่จุได้ถึง สามพันแปดร้อย คนนะฮะคอต้าเซเรน่านะฮะผมอ่ะยังไม่เคยออกต่างประเทศเลยเว้ยวันนี้ก็เลยมาทำพาสปอร์ตนะครับแต่แพรวาเนี่ยเคยทำพาสปอร์ตไปแล้วนะครับซึ่งพาสปอร์ตหายแพรวา
ใช
พาส่ปอร์ตหายนะซึ่งเฮ้ยพาสปอร์ตหายทำยังไงอ่ะเคยทำไปแล้วอ่ะนี่ครับเราเลยพาทุกคนมาแจ้งความครับอันดับแรกเราต้องเอาใบแจ้งความไปที่ที่เราจะทำใช่ไหมที่ทำพาสปอร์ตมันมันมีหลายที่อ่ะ
ใช่ อ่าฮะก็คือ เราเราเราต้องเอาบัตรประชาชนแล้วก็ใบแจ้งความไปกรณีที่เคยทำแล้วแต่ว่าหายเงี้ยเราก็ต้องเอาใบแจ้งความไปยื่นกับบัตรประชาชนด้วย
อืม
แล้วก็ทำใหม่ได้เลย
แต่ถ้าคนที่ทำครั้งแรกก็แค่บัตรประชาชนใช่ไหม
ใช่ถ้าอายุยี่สิบปีขึ้นไปเอาแค่บัตรประชาชนไปแค่นั้น
แล้วถ้าไม่ถึงยี่สิบปีอ่ะ
ก็คือน่าจะต้องเอาแบบเอกสารกับพ่อแม่ตอนที่แพรทำอ่ะ
อ่าฮะ
แพรแพรประมาณสิบห้าแพรก็เอาพ่อแม่ไปด้วย
ก็คือถ้าไม่เกินยี่สิบปีก็ควรจะเอาพ่อแม่ไปด้วยเนาะ
ใช่
อืมซึ่งวันนี้เราจะไปทำพาสปอร์ตกันนะครับไปเดี๋ยวเราเริ่มไปแจ้งความที่
เปิดคลิปได้ดีมากไปสถานีตำรวจ
เออ ไปเป็นสถานีตำรวจกันครับอ่าฮะตอนนี้เราก็ถึงสถานีตำรวจเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วเราก็กำลังจะลงไปแจ้งความแต่ว่าข้างในเขาน่าจะไม่ให้ถ่ายเพราะว่ามันเป็นสถานที่ราชการนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะลงไปคนเดียวแล้วเดี๋ยวพอเราได้ไปแจ้งความแล้ว
เอามาโชว์แล้วกัน
เออเดี๋ยวเอามาโชว์อยู่พหลนะ
นี่นะฮะอยู่สถานีตำรวจใช่ไหมเห็นนะอยู่พหลโยธินเนาะไปเอาใบแจ้งความมาแล้วใช่ไหม
อืมพหล ใช่นี่ได้แล้วตืดให้หมด
เมื่อกี้รอนานมากเลยนะ
นานมาก
สองชั่วโมงได้อะ
เออ
เป็นไงขั้นตอนมันเยอะมากเลยเหรอ
ขั้นตอนก็คือเดินเข้าไปใช่ไหม
อ่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็ถ้ามีคนรออยู่ก่อนหน้าเราก็ต้องรอไม่ไม่ไม่ได้มีการกดบัตรคิวอะไรที่ตำรวจจะใช้เซนส์ของตัวเองเอาว่าใครมาก่อนพอถึงคิวเราเขาก็เรียกเขาก็ถามว่ามาทำอะไรครับพี่ก็ตอบไปว่าพาสปอร์ตหายค่ะเขาก็โอเคคีย์ข้อมูลแล้วก็ขอบัตรประชาชน
โอ้กว่าจะเสร็จนานเลยนะคีย์ข้อมูลนานเลยดิ
เออ นานเลยขอบัตรประชาชนแล้วก็ขอเบอร์โทรแล้วก็เสร็จแล้ว
เออ ฮะ
เสร็จแล้ว
ทำไมมันง่ายจังเร็วจังอะ
เร็วมากทุกคน
สรุปสองชั่วโมงนี่คือรอคิว
รอชั่วโมงห้าสิบเก้านาที
โอเคทำนาทีเดียวโอเคสรุปให้มาตอนที่ไม่มีคนแล้วกัน
เออ อ่าใช่ก็ก็แล้วแต่จังหวะเราเนาะ
อ่าเพราะว่า ก็คืออย่างนี้มันแล้วแต่เคสเนาะอ่ะอัปเดตหน่อยตอนนี้อยู่มาบุญครองใช่ไหมมาบุญครองชั้นห้านะครับอยู่ติดกับมิสเตอร์ ดี ไอ วาย นี่ครับเดินมาเรื่อยๆก็จะเจอกับนี่ หนังสือเดินทาง อ๋อนี่ไงทางเข้า
รับบัตรคิวก่อนสามสิบนาทีก็คือ
คนก็เยอะเหมือนกันนะ
สี่ห้าเดี๋ยวตอนสี่ห้าค่อยมาเอาบัตรคิว
โอเคก็มามาก่อนเวลาสามสิบนาทีนะ คือมันไวกว่าที่คิดเยอะมากอย่างแพรวาทำพาสปอร์ตหายใช่ไหมพอมาตรงเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอะไรนะครับทำหายก็แค่ไปแจ้งความใช่ไหมบอกเอาแล้วก็ไปแจ้งความมาทำใหม่ซึ่งแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วแบบไม่ต้องไม่ต้องทะเลาะกันหานะถ้าใครแบบกำลังทะเลาะกันเฮ้ยมึงทำหายกันทำไมวะเดือดร้อนมันมันมันไม่ต้องเดือดร้อนขนาดนั้นนะ
อืม ไม่แล้วก็
มาทำใหม่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะ
ถ้าสมมติเล่มที่หายอ่ะมันหมดอายุแล้วอ่ะ
อ่าเล่มที่หาย อ่า
ไม่ต้องไปแจ้งความนะทุกคน
มาได้เลยแต่แจ้งแจ้งเหอะเราไม่รู้เรารู้ไม่ชัวร์
มาได้เลย อ่าใช่ใช่ถ้าเราไม่รู้ว่ามันหายหรือยังไม่หายแบบมันหมดอายุหรือไม่หมดอายุอ่ะก็แจ้ง
แจ้ง แจ้งแจ้งความ แจ้งความเอาชัวร์ดีกว่าแจ้งความเอาชัวร์ดีกว่าเนาะชัวร์ดีกว่า
ใช่แล้วก็ผู้หญิงถ้าจะมาถ่ายพาสปอร์ตนะไม่ต้องรวบผมอะไรเลยเนี่ยเราแสกผมอย่างเงี้ยขอแค่เห็นคิ้วสองข้างแค่นั้นแค่นั้นเลยไม่มีอะไรมากเลยแบบ
อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชม thank you for watching กินอะไรอ่ะ
อืมเรื่องเลยมือคือ